จากผมที่มันล้านนี่ขึ้นจริงครับมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเห็นผลมีปัญหาศีรษะบางด้วยกรรมพันธุ์อายุ ยี่สิบห้า ครับพอเริ่มมีปัญหาเนี้ยก็หาหมอที่โรงพยาบาลเคยทานแบบที่มันไปกดฮอร์โมนอะผมมันขึ้นแต่มันมีข้อเสียผลข้างเคียงมันก็คือมีปัญหาสมรรถภาพทางเพศหมอก็เลยสั่งให้ยกเลิกพยายามหาวิธีซื้อยาสระผมอะไรอย่างอื่นมาต่างๆนานาไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่เถิกไปเยอะครับแล้วข้างหลังเนี่ยล้านเลยมันเริ่มเห็นเป็นใสๆแล้วนะถึงขนาดเพื่อนทักเลยว่าแบบจะเป็นขุนช้างตอนนั้นก็เครียดก็ไม่รู้จะทำยังไงการปลูกผมเนี่ยไม่ใช่ว่าปลูกแล้วมันจะติดเลยเพราะว่ามีเพื่อนบางคนไปปลูกเนี่ยปลูกแล้วมันไม่ติดด้วยหมอบางทีก็จะไม่ปลูกให้แล้วเพราะมันไม่มีที่ให้ทำแล้วปัญหาผมบางเนี่ยตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า มันจะตามมาด้วยความเครียดและยิ่งคิดมากยิ่งเครียดมากเนี่ยยิ่งนอนไม่หลับยิ่งผมร่วงยิ่งไปกันใหญ่เลยครับที่ตอนแรกผมทำใจแล้วผมก็ไม่อยากปลูกผมกลัวด้วยเป็นกรรมพันธุ์โดยเส้นผมเนี่ยอายุเนี่ยจะเข้าเลขสี่รู้ว่าพ่อตัวเองเป็นยังไงครับก็คงต้องหนักกว่านี้อีกเยอะถ้าปล่อยไปชาตินี้คงเหมือนพ่อละทำใจละผมบางหัวล้านหรืออะไรเนี่ยมันทำให้ดูเออมันทำให้ดูอายุเยอะจริงๆคนถ้าไม่เคยเป็นก็จะแบบเอ้ยไปหาหมอดิไปหาหมอหมดแล้วจนเรารู้ว่ามันไม่ได้โชคดีเพื่อนมาแนะนำอ๋อ ALOSOL ครับแล้วลองทานดูแล้วสามเดือนเห็นผลเห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันเริ่มขึ้นทานมาได้ หกถึงเจ็ด เดือนดีขึ้นเยอะช่างตัดผมเขาก็ทักคือตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นเริ่มเป็นลายๆขึ้นนะแล้วเราก็สังเกตมาเรื่อยๆค่อยๆขึ้นกินต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ต้องดีขึ้นดีขึ้นเยอะเอาผมปัดนิดเดียวก็มองไม่เห็นละช่วยได้เยอะที่สำคัญคือไม่มีผลข้างเคียงซึ่งกลัวมากมันต้องใช้ไปเรื่อยๆมันถึงจะเห็นผลทานอาทิตย์นึงไม่กี่วันอย่างเงี้ยห้าวันสิบวันจะให้มาเห็นผลเลยผมว่ามันคงเป็นไปไม่ได้อ๋อ ALOSOL ครับมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจในตัวแบรนด์นี้พอได้คุยกับพี่ที่เป็นเจ้าของครับทานเองด้วยใช้เองก็เราก็รู้ว่าผลิตภัณฑ์มันเป็นยังไงเรื่องผลข้างเคียงนี้ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีปัญหาละเออมันมั่นใจขึ้นอย่างเมื่อก่อนเรารู้เนอะเห็นรูปถ่ายภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยการมีผมมีอะไรเนี่ยมันช่วยทำให้เราดูเหมือนกับหน้าเด็กขึ้นโชคดีมากๆมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมันถูกรางวัลนะครับไม่ต้องไปลงทุนแบบใช้ยาทายาอะไรยุ่งยากตอนนี้ไม่ต้องละแค่กินวิตามินนี่เองง่ายๆสำหรับคนที่มีปัญหาเส้นผมทางกรรมพันธุ์ก็ลองมาทาน ALOSOL นะครับวิตามินตัวช่วยบำรุงเส้นผมเสริมสร้างเส้นผมนะครับว่ามันได้ผลจริงๆกินไปเรื่อยๆมันก็ช่วยเราได้ครับ